สวัสดีครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นพระที่งดงาม นะฮะ สภาพเดิมๆนะฮะเป็นพระที่ ลงรักทองไว้ นะฮะ ศิลปะก็เป็น พระในยุคปลาย ก็สังเกตจากเส้น บังคับพิมพ์นะฮะ เส้นกรอบกระจกนะฮะ พระเกศทะลุซุ้มออกไป พระพักตร์เป็นผลมะตูมนะฮะ ฐานล่างมีรอยบุ๋ม นะครับ ทองก็หลุดร่อนไปตามธรรมชาตินะฮะเนื้อพระค่อนข้างจะดูอย่างนี้ ค่อนข้างจะแกร่งงดงามนะฮะ ก็ถือว่า มีความคลาสสิก นะฮะมีความคลาสสิกองค์นี้ดูไม่เบื่อนะฮะดูไม่เบื่อ ในความเป็นส่วนตัวผมเนี่ยชอบพระที่ลงรักปิดทองเป็นพิเศษ นะฮะก็อย่างที่กล่าวไว้ ในหลายๆคลิปว่าพระลงรักปิดทองเนี่ย นะฮะ จะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับโดยเฉพาะ พระที่ลงรักปิดทอง ที่ทำให้เจ้านายเนี่ย จะเป็นพระที่คัด นะฮะจะเป็นพระที่มีพุทธศิลป์งดงามเป็นพิเศษ นะฮะเป็นพระที่คัดมาเรียบร้อยแล้วเป็นพระที่มวลสารน่าจะโอเคน่าจะครบตามพิธีกรรม นะฮะ นี่คือ เหตุผลที่ผมทำไมชอบพระลงรักปิดทองนะครับ ด้านหลังนะฮะก็งดงาม คราบทองคราบอะไรก็หลุดล่อนไปตามธรรมชาตินะฮะ ทำให้ดูแล้วมันดูแล้วซึ้งตานะครับ ตามขอบนะฮะก็มีรอยปริ นะบ่งบอกถึงความเก่า นะครับ ก็ ด้านข้างนะด้านข้างก็มีรอยปูนงอกขึ้นมานะฮะ ดูอย่างนี้เราจะเห็นว่ามีปูนงอกขึ้นมานะฮะตามขอบตามซอกนะฮะ รอยตามรอยตัดรอยแยกนะฮะรอยสไลด์นะครับ พระเกศก็งอนขึ้นไปแล้วก็ทะลุซุ้มออกไปนะฮะ หน้าอกก็ผึ่งผายนูนเด่นนะ ลากลงไปตรงหน้าท้องนะฮะเมื่อไปวงหน้าวงตักวงแขนนะครับ ขาล่างก็มีรอยบุ๋มให้เห็นนะฮะ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะมีปูนงอกนะครับคราวนี้มาดู ด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะ ภาพแรกก็คือตรงพระพักตร์ก็ งดงามมากนะเนื้อหา บ่งบอกว่าเป็นพระ ที่เก่านะมีรอยแตก แต่เดิมนะฮะแล้วก็มีรอยปูนงอกมาทับนะเห็นเป็นเส้นสีดำลางๆนะฮะ นะครับ อันนี้คือรอยที่ลักเข้าไปฝังอยู่แล้วปูนงอกทับนะฮะพระสมเด็จกับรอยแตกนี่ต้องมีนะฮะเป็นธรรมชาติของเขานะครับอย่างนี้นะฮะ นะครับ ถ้าผิวตึงเป๊ะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ยก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพระที่ ไม่มีอายุนะฮะหรือเป็นพระที่ทำด้วย วัสดุ อย่างอื่นไม่ใช่เป็นปูนเปลือกหอยนะฮะ อาจจะเป็นปูนพลาสเตอร์เป็นเรซินอะไรอย่างนี้นะฮะนะครับ อันนี้ตรงหน้าอกนะฮะหน้าอกนะฮะ อันนี้เห็นรอยลักนะฮะเห็นรอยทองนะฮะที่เป็นอย่างนี้บ่งบอกถึงธรรมชาติของเขานะฮะมีปูนงอกดันขึ้นมานะฮะ ก็ขนาดทองนี้ยังเป็นตะปุกตะป่ำนะครับ นะฮะ หน้าอกนะฮะมีรอยมีจุดดำจุดแดงพอให้เห็นแล้วนะฮะ ถ้าเราตั้งใจจะมองจริงๆเนี่ยมีรอยลักเก่าที่ถูกฝังอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ตรงแขนนะฮะตรงแขน ตรงหน้าตัก อันนี้เป็นจุดแดงนะฮะนี่นะ จุดดำนะตรงนี้จะเห็นเยอะหน่อยนะฮะมีจุด อะไรอยู่ข้างในนะฮะ ตรงหัวเข่านะนี่มาซูมมาดูใกล้ๆนะฮะ ซูมเบิร์ดมาดูใกล้ๆเพื่อจะได้เห็นชัดๆแล้วจะถ่ายรูปนะฮะ เห็นนะฮะมีมวลสารนะครับ มีจุดดำจุดแดงนะฮะ มีนะครับ หัวเข่าข้างนี้ก็มีนะมีนะครับ ในฐานนะฮะ จุดแดงนะฮะ จุดดำ ที่เลื่อนหานี้เผื่อจะเจออัญมณีอย่างอื่นนะฮะ ซึ่งเราจะหาได้ ค่อนข้างจะยากนะเพราะพระทั้งองค์นี้จะคุมด้วย รักทองนะฮะอันนี้เราดูในส่วนที่เนื้อเปิดว่าจะเจอไหม นะฮะ จุดแดงนะฮะ จุดแดงอันนี้อยู่ในเนื้อนะครับอยู่ในเนื้อ นะฮะ อยู่ในเนื้อ ครับนี่จุดดำ สังเกต รักทองนะฮะที่ติดอยู่นะมีขาวๆขึ้นมาแทรกนะฮะ เป็นเส้นๆนะฮะ เห็นนะฮะ นี่ลองซูมไปใกล้ๆดูนะฮะ เป็นลักษณะของแขนไซส์นะฮะ ไซส์ นี่ที่ทองที่ยังติดอยู่นะ ติดพร้อมรักข้างในดำๆนะฮะ นี่เส้นซุ้มนะเส้นซุ้ม อันนี้ดินกำแพงนะฮะดินกำแพง ตรงนี้ก็ทดลองดูดแม่เหล็กแล้วไม่ติดนะฮะ แต่มันไม่ใช่วาระของเขา อาจจะมีเหล็กอยู่แต่ว่าอาจจะนิดเดียวนะฮะ อันนี้เป็นปูนงอกขึ้นมานะฮะอย่างนี้นะฮะ อันนี้รอยแตกนะฮะ ให้ดู เม็ดแดงจุดดำ นะฮะ จุด นี่เคลื่อนไปข้างบนนะซุ้มข้างบน อันนี้น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ เห็นเจอสองจุดนะฮะ สองจุดมีนิดเดียวฮะมีนิดเดียว นะฮะ เอาเจอนี่ตรงนี้อีกนะฮะ มาดูแถวหน้าอกนะหน้าอกเป็นไงบ้าง ตรงไหนหน้าอกเลย เจอแล้วหน้าอก ผลึกแกนไซขึ้นมาวาวเลยนะฮะ หน้าอก นี่น่าจะเป็นเหล็กนะฮะเงินเงินนะครับ นี่พระพักนะฮะพระพัก นะฮะ พระพัก ดูด้านหลังครับด้านหลัง ด้านหลังเนื้อเขาจะเปิดมากกว่าด้านหน้านะฮะ เนื้อจะเปิดมากกว่านะครับ ก็จะได้เห็นเนื้อในนะฮะเห็นลักเห็นทองที่ยังติดอยู่นะฮะ อยู่ อันนี้จุดสีเงินเงินนะฮะ เราไล่ดูไปเรื่อยนะเผื่อจะเจออัญมณีนะครับ ก็ถือว่างดงามนะฮะธรรมชาติสุดๆนะฮะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนี่เขาจะ เป็นไปตามธรรมชาติของเขาจริงๆนะไม่มีการตกแต่งไม่มีการล้างนะฮะ ครับ แบตเตอรี่จะหมดนะฮะก็เสียบแบตเตอรี่แป๊บหนึ่ง นะฮะ สีน้ำตาลหน่อยๆนะน้ำตาลอ่อน ไอ้พวกทองแบบนี้ถ้าเจอในพระองค์อื่นนะก็ตื่นเต้นนะฮะแต่พระแบบนี้ถือว่ามี การลงทองไว้ก็ มีเยอะอยู่นะอันนี้เป็นอิฐแดงนะอิฐแดง แทรกฝังอยู่ข้างในนะครับ จุดเงินนะจุดสีเงินของเหล็กไหล การทดสอบด้วยแม่เหล็กเนี่ยต้องแม่เหล็กกำลังสูงจริงๆนะฮะ ไม่งั้นก็ ไม่ค่อยจะดูดติดนะฮะ ถ้าเป็นพระที่ไม่ใช่วาระของเขาที่ผสมเหล็กเยอะๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นมวลสารนะอันนี้นะฮะ เป็นหินนะฮะเป็นก้อนนะเป็นเม็ดมานะครับ อยู่ผมกำลังเลื่อนหาตรงมุมนี้เพื่อจะ หยดน้ำยาแล้วก็ถ่ายรูป อ๋อของเยอะมากนะฮะ ของเยอะมาก โอเคครับ สรุปว่าองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ งดงามนะฮะ ธรรมชาติเดิมๆนะฮะ มวลสาร ก็มีให้เห็นนะฮะ ตามที่เราได้พยายามหาดูเมื่อกี้นะฮะ ก็ถือว่า โอเคนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ